เกาะไม่ปล่อยเรื่องของไทยกัมพูชา อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับที่บ้านหนองหญ้าแก้ว วันนี้มี AOT นะครับหรือว่าคณะผู้สังเกตการณ์ของอาเซียนเดินทางไปนะครับ ไปในพื้นที่ที่เขาระบุว่ากัมพูชายิงเราก่อน
ค่ะ
ใช้คำนี้คุณผู้ชมที่ไปเนี่ยเพราะอะไร เพราะต้องการไปให้ทาง AOT ของอาเซียนเนี่ยได้เห็นว่ารอยกระสุนที่โดนบังเกอร์ของเราเนี่ยวิถีของเขามาที่ฝ่ายที่เป็นกำลังพลของเราโดยตรงนะครับ นาวาอากาศเอกสิริบูลดิษแย้มนะครับจากกรมข่าวทหารนำคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ไปที่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับไปดูสถานการณ์ติดตามข้อเท็จจริงหลังจากมีการประทะกัน สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีพลจัตวาซัมซุนนะครับเป็นผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียเป็นหัวหน้าคณะ AOT ฝั่งไทยพร้อมด้วยผู้แทนจากประเทศอินโดนีเซียและก็ประเทศฟิลิปปินส์รวมสามชาติลงพื้นที่ไปด้วย โดยมีพันเอกชัยนรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง กองกำลังบูรพานำคณะ AOT ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับก็คือไปตรวจทั้งแนวต้นไม้แนวบังเกอร์ที่มีรอยถากของกระสุนและก็บังเกอร์ที่กระสุนเนี่ยฝังอยู่โดยพบรอยกระสุนทั้งหมดสิบรอยนะครับแบ่งเป็นที่ต้นไม้แปดรอยที่บังเกอร์เนี่ยสองรอยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ใช้อุปกรณ์เลเซอร์แสดงให้เห็นแนววิถีกระสุนนะครับที่ชี้ให้เห็นว่ากระสุนเนี่ยมาจากแนวต้นไม้ทางฝั่งด้านของกัมพูชาครับ
ซึ่งผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียหัวหน้าคณะ AOT ฝ่ายไทยก็ให้
We like to confirm there is a shooting.
ดูก ระสุนที่ ตกค้างอยู่ในบังเกอร์นะคะ
We, we still searching from which
ครับ
เอาให้สื่อมวลชนเนี่ยบันทึกภาพ
area, and we still look.
หลักฐานแบบชัดๆกันไปเลยอ่ะนี่นะคะบอกว่าเป็นกระสุนใหม่นะคะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยชนิดหรือว่าข้อมูลของวิถีกระสุนต้องรอผลยืนยันจากพิสูจน์หลักฐานไทยก่อนนะคะแล้วจะนำข้อมูลที่ได้รับวันนี้รายงานต่อกระทรวงกลาโหมของมาเลเซียต่อไปค่ะ
Today we verify there is a bullet. Today we verify there is a, a shooting coming to the Thai uh, defended position. So uh, that is the facts that I have to send a report to A O T headquarters, which is in Malaysia. All right, thank you very much.
นอกจากนี้นะคะหัวหน้าคณะ
ครับ
AOT ฝั่งไทยยืนยันนะคะว่าเราไม่เคยรายงานรัฐมนตรี กลาโหมของมาเลเซีย
We confirm there is a shooting.
ว่ากรณี เหตุระเบิดที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษเป็นระเบิดเก่านะคะคาดว่าเป็นการสื่อสารคลาดเคลื่อนระหว่างภาษาไทยกับภาษามาเลเซียนะคะอันนั้นเป็นประเด็นที่ทหารไทยเราไปเหยียบกับระเบิดแล้วก็ขาขาดนะคะจากนั้นก็นำคณะ AOT ค่ะไปที่ศาลาประชาคมบ้านหนองย่าแก้วนะคะเพื่อพบปะชาวบ้านสอบถามผลกระทบจากเหตุที่ฝั่งกัมพูชายิงเข้ามาฝั่งไทยเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราสำนักข่าววันนิวมีโอกาสได้ไปคุยกับ ในอ้นหรือว่านายบรรเจิดอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับเป็นชาวบ้านบ้านหนองหญ้าแก้ว
อ๋อก็
เจ้าตัวเนี่ยเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการกับ
ไม่ผิดครับเหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติม
กัมพูชาอย่างจริงจังนะครับ
ไม่มีความรุนแรงแล้วใช่ไหมครับ
เพราะเชื่อว่าการลงพื้นที่ของคณะ
ไม่มีครับเอ่อก็
AOT ในวันนี้
กำลังติดตามอยู่ครับ
จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆทุกอย่างมันก็คงเหมือนเดิมถ้ารัฐบาลไม่
ชาวบ้านเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ในความรู้สึก หวาดระแวง
ก็
จริงจังครับ
หวาดระแวงอยู่ครับทำมาหากินก็ไปไหนก็ไม่ได้ระแวงอยู่เงี้ยครับไม่รู้ว่าลูกปืนจะมาตกตอนไหน
คณะผู้สังเกตการมารับฟังบรรยายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรามองว่ามันจะมีมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
เหมือนเดิมไม่ต้องคุยอะไรหรอกครับเอาให้มันจบไปเลยดีกว่า
อืม
อืม
ขณะที่พันเอกชนรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง กองกำลังบูรพาบอกว่าการลงพื้นที่ของคณะ AOT ฝ่ายไทยวันนี้เนี่ยภาพรวมสถานการณ์ปกตินะคะระหว่างลงพื้นที่เนี่ยก็มีทหารกัมพูชานายหนึ่งมาสังเกตการด้วยนะคะร่องรอยกระสุนที่บังเกอร์ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าเป็นชนิดไหนแต่วิถีกระสุนของทหารกัมพูชายิงเข้าบังเกอร์ของเราอันนี้ชัดเจนนะคะว่ามีความประสงค์จะสังหารกำลังพลของไทยไม่มีเจตนาอื่นนะคะ
ครับ ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศชายแดนจังหวัดสระแก้ววันนี้นะครับ ที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองหญ้าแก้ว เงียบสงบผิดปกตินะครับทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเฝ้าสังเกตการณ์การลาดตระเวนทั้งทางเท้าใช้รถยนต์ในการตรวจการตั้งจุดสังเกตในหลายจุด รวมไปถึงใช้โดรนบินสำรวจด้วยนะครับขณะเดียวกันคุณผู้ชมคณะ AOT ฝ่ายไทยอีกกลุ่มหนึ่งก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่จังหวัดศรีสะเกษมีภาพหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นภาพนิ่งที่ไม่ได้ให้สื่อเข้าไปใน AOT ของที่สระแก้วนะครับก็คือภาพนี้ครับเป็นการสวมกอดนะครับ นายซัมซุนผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียหัวหน้าคณะ AOT สวมกอดให้กำลังใจผบ.หมู่ปืนเล็กผู้ถูกทหารกัมพูชายิงในบังเกอร์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วนี่ฮะ นี่กอดกันแบบนี้เขาบอกว่ายิงกันตอนนั้นใน ยี่สิบ นาทีแต่ก็สามารถควบคุมสติยิงตอบโต้ไปเท่าที่จำเป็นเท่านั้นครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News